วันนี้เราจะมาผ่ากบกันนะครับ อ่า วันนี้เรามาผ่ากบกัน นักเรียนคนนี้เขา เอ่อ อยากเล่น Lucio เป็นนะครับ ต่อยอดจากรอบที่แล้วทีนี้ รอบที่แล้ว เอ่อ ดูเหมือนว่าทีมเขาเล่นค่อนข้างช้า ทีนี้ดูเหมือนว่าทีมเขาเล่นจะค่อนข้างเร็วแล้ว นี่เราจะมาผ่ากบกัน โอเค ข้อแรกกันเลยครับ เปิดเกมมาปุ๊บ อ่า ไม่ speed พาเพื่อน ให้มาถึงจุดปะทะให้ได้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ แต่เลือกที่จะไต่เพื่อจะจะรีบมาทำ damage อ่ะ ผลที่ตามมาก็คือ มาก่อนเพื่อนเลย เห็นไหม แต่เพื่อนยังไม่ถึงเลยนะครับ วินสันโดด อ่ะ เรากดคลิกซ้ายเสริม damage ตอนนี้ถือว่าถูกแล้ว แต่ผิด ตอนนี้ผิดแล้ว ตอนแรกก็ทำถูกอยู่ รู้ไหมว่าเพราะอะไร เพราะว่าศัตรูอ่ะ จะเขาจะกระจุกอยู่ในนี้ แปลว่าถ้าเรายืนอยู่ตรงเนี้ย เราสามารถยิงสแปมให้เขาเดินเข้าไม่ได้ แล้วเราจะได้ ulti ฟรีถูกไหมครับ แต่เราเลือกที่จะบึ๊บ บึ๊บ เราเราไปไหน ผมอยากให้ทุกคนจำจำนวนครั้งที่เขาปีน เพื่อไปผลักศัตรู โดยที่ไม่จำเป็นนะ ว่าเขาทำทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ และอย่าทำตามนะอ่ะ เห็นไหม ตอนทีมของเขามีพื้นที่ที่ดีกว่า ถูกไหมครับ เขาสามารถคุมพื้นที่ตรงนี้ได้ แปลว่าสิ่งที่เขาต้องทำคือเขา เขาแค่ต้องการ แค่ ไม่ให้ศัตรูเนี่ย เดินผ่านตรงนี้ก็พอแล้ว หน้าที่ของเขาคือทำยังไงก็ได้ให้ศัตรูเดินผ่านตรงนี้ไม่ได้ ถูกไหม วินสันอยู่นี้ เกนจิอยู่นี้ อะไรเงี้ย ช่วยกัน โฟกัสตัวเดียวกัน ถูกไหมครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาทำคือมันเกิน เกินความจำเป็น ไปผลัก เดินเข้าไปผลักศัตรูเพราะอยากจะผลัก จริงๆแล้วเขาสามารถยืนอยู่ตรงเนี้ย แล้วรอให้ศัตรูเดินเข้ามา แล้วเขาค่อยผลักก็ได้ ถูกไหมครับ วินสันโดด รีบตามวินสัน แต่ตัวเองไปไกลเกินไป อย่างนี้เรียกว่าตายนะ ปกติ Lucio จะไม่ไต่เข้าไปหาศัตรูแบบนี้ ถ้าจะไปอย่างนี้คือวินสันต้องเข้าหาศัตรูสุด แล้วเราใช้การที่วินสันอ่ะ เป็นคนเป็นจุดสนใจใหญ่ เพื่อให้เราสามารถจัดไอยิงศัตรูฟรีผลักศัตรูฟรี เห็นไหมครับ เห็นตำแหน่งเขาไหม จำเป็นไหมครับ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาควรจะอยู่ตรงนั้นกับมอยล่า เพื่อที่จะลุมยิง ซาเลีย แล้วเตรียมใช้ skill E เพื่อช่วยเพื่อน การที่เราเล่น Lucio ใน comp dive หรือ comp ที่วินมีวินสันเกนจิล้วงศัตรู การล้วงของ Lucio จะไม่ใช่ล้วงแบบนี้ Lucio ไม่ใช่ Tracer ต่อให้พิ้วขนาดไหน Lucio ก็ไม่ใช่ Tracer นะครับ เลือดสองร้อยยี่สิบห้านะอย่าลืม Lucio ไม่ใช่เลือดสองร้อยห้าสิบแล้ว เติม damage ดี อ่ะ ถ้าอย่างเงี้ยมาช่วยวินสันเนี่ยอย่างเงี้ยโอเคเพราะอะไรเพราะว่าวินสันอ่ะดึงความสนใจให้เราถูกไหมแล้วเราช่วยเขาเสริม damage นะครับ speed ไปฆ่าเกนจิถูกต้องอันนี้อันนี้อันนี้ดี โอเค พาเพื่อนกลับ เนื่องจากเราพาพาวินสันไปฆ่าเกนจิเนาะผลที่ตามมาก็คือพื้นที่ด้านหน้าเปิดศัตรูก็เลยเห็นว่าเราปล่อยพื้นที่เขาก็เลยกินพื้นที่ ทีนี้สิ่งที่เราเราต้องทำคืออะไร ถ้าเราเห็นภาพนี้สิ่งที่เราต้องทำคืออะไร โฟกัสซาเลียครับ เพราะว่าซาเลียกำลังจะโดนมอยล่า Lucio แล้วก็วินสันลุม แล้วมีโซเจนอยู่ข้างบนเอ้ยมีแอดของเรายิงฟรีอยู่ข้างบนถูกไหม อ่ะ ถูกไหมครับ เมื่อกี้ เราทำถูกแล้วที่ เราผลักเขาเข้าไปใน point อ่ะเราผลักเขาออกถูกไหม แปลว่าเราต้องออกไปไหมไม่ครับ จริงๆเราอยู่ตรงนี้ถือว่าถูกต้องแล้วเพราะอะไรเพราะเราทำให้เขาเสียพื้น เสียพื้นที่แล้วเขาไม่สามารถเดินเข้ามาข้างในได้แล้วสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คือค่อยๆยิง ดูสถานการณ์ก่อน แล้วให้แท้งเราเป็นคนตัดสินใจว่าจะเข้าเมื่อไหร่ แต่เราเล่น Lucio เราเป็นคนตัดสินใจเข้าแบบนี้ไม่ได้ ถ้าอย่างเงี้ยถ้าซาเลียหันมาโฟกัสเราเราตายเลย อ่าถ้าถ้าเราเล่นอย่างเงี้ยเราตายเลย จำเป็นไหมครับ ถามตัวเองว่าจำเป็นไหมเพื่อนเลี้ยวเลี้ยวกลับไปแล้วถูกไหมแต่เราอยากจะฆ่าเมอร์ซี่ตัวนี้ อ่ะ เห็นไหม เราต้องเราต้องทำความเข้าใจ concept ของ Lucio ที่เล่นพร้อมกับแทงใหม่ ว่า ต่อให้เราต่อให้ทีมเราเล่นเร็วขนาดไหน เราจะไม่ใช่คนที่เร็วที่สุด และเราจะไม่ใช่คนที่อยู่ข้างหน้าสุด ถูกไหม อ่ะ มี ulti แล้ว วันก่อนวันก่อนสอนสอนไว้ว่าอะไร วันก่อนสอนไปว่าเมื่อ Lucio มี ulti เราจะต้องอยู่ในตำแหน่งที่พร้อมใช้ ulti และไม่ใกล้ศัตรูที่สามารถฆ่าเราได้ วินสันโดดเข้าไปกลางกลางโล่คุมด้านหน้า คำถามการที่วินสันโดดไปอย่างนี้แปลว่าสามารถฆ่าได้ไหม แทบจะดูดูดูก็รู้เลยว่า วินสันทำเพื่อโซนเฉยๆไม่สามารถฆ่าได้ ถึงแม้ว่าเราจะไปช่วยก็ฆ่าไม่ได้ ถูกไหมครับเพราะมันห้าสิบห้าสิบ อ่า แต่เราใส่สุด เนี่ย แล้วพอรู้ตัวอีกทีนึงคือ อ่ะเนี่ยเนี่ย นิสัยเสียมาแล้วฉันมี speed เอ้ยเล่น ไปแล้ว มันเล่นได้ไหมล่ะมันเล่นไม่ได้ครับ เมื่อกี้เราแค่ยืนยิงเฉยๆอะ จากห่างๆอยู่อย่างห่วงๆอะ แล้วเก็บ skill E ไว้แบบทำอะไรที่มันดีกว่านี้ยังได้เลย เราไม่จำเป็นต้อง speed boost ทุกครั้งที่เพื่อนเข้า วินสันเป็นตัวกระโดดเป็นตัวละครที่กระโดดได้เราสามารถเก็บ E ไว้ ใช้ตอนที่ทีมฝั่งตรงข้าม ถอยก็ได้ทีมเราถอยก็ได้ หรือใช้เอาไว้ฮิลก็ได้ เลือดไม่พร้อม ไม่มีคนแทะ ไม่มีคนโซนข้างหน้าให้ถูกไหม แต่ว่า เราตัดสินใจที่จะเล่นต่อ เนี่ยตอนนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นที่เป็น mindset ที่น่ากลัวของเราเลยคือทุกครั้งที่เรามีผลักเราจะต้องผลัก ซึ่งเมื่อกี้เราเห็นแล้วเห็นแล้วไหมเราพยายามไปผลักแท้งอีกแล้ว แล้วแล้วเดี๋ยวกำลังจะมีผลักเดี๋ยวจะผลักแท้งอีกแล้วดู แก้เรื่องนี้นะครับ เราใช้ผลักเกินความจำเป็นเยอะมาก เออ Lucio ถึงแม้ skill ผลัก Lucio จะ cooldown ต่ำ แต่ เราจะไม่ใช้ทุก cooldown เราต้องเลือกด้วยว่าตรงไหนคือที่ที่เราจะผลัก ผลักเพื่ออะไร อ่ะ ซาเลียซาเลียกับกับเกนจิไปล้วงไอไปกดดันเพื่อนเราแล้ว แต่ว่า เรา เรามาหา วินสันทันทีทันทันที่เมื่อกี้หน้าที่ของเราคืออะไรจริงๆหน้าที่ของเราเมื่อกี้คือ speed boost พามอยล่ากับเกนจิหนี แล้วถ้าเกิดดูดูสถานการณ์ไม่ไหวเปิด beat แล้วยืนสู้ถูกไหม แต่ว่าเราไปรับวินสัน กลายเป็นว่ามอยล่าตายแล้วเรากลับกลับมาด้วยความ panic แล้วกด beat จริงๆตอนนี้ไม่ควรกด beat แล้วเพราะว่า ไม่ได้เกิดการปะทะแล้ว ตอนนี้คือเราเสียพื้นที่ เฉยๆอ่ะ ซาเลียฝั่งตรงข้ามมี grav ถูกไหมเกนจิกำลังจะมีเบสโซเจนกำลังจะมี ulti พอเราเปิด beat อย่างเงี้ย ถ้าเราฆ่าศัตรูไม่ตายทีมเราจะแพ้ทันที เข้าใจยังว่าทำไมเมื่อเราเล่น Lucio และเรามี ulti เราควรอยู่ในจุดที่พร้อมจะกด ulti เราควรอยู่ในจุด ที่เห็นสถานการณ์ทั้งหมดเพื่อเตรียมพร้อมกด ulti อ่ะตอนนี้จิตใจในการเล่น Lucio เราอ่ะมันหมกมุ่นไปกับการไต่ไปไต่ไปผลักไต่ไปยิงเยอะเกินไปครับจนเราลืมหน้าที่ ของ Lucio ไปเลย ว่า Lucio ต้องทำอะไร ให้ทีมชนะ เสีย beat ฟรี เสียพื้นที่ฟรี สวัสดีเฟอร์ติสสวัสดีฮอกกี้ครับสวัสดีน้องใหม่สวัสดีปองแปง อยาก อยากตรวจการบ้านเหรอตรวจการบ้านเร็วสุดวันนี้หกโมงครึ่ง ใช้คำว่าหกโมงไม่ใช่หกโมงครึ่งอ่ะดูนี่ เห็นวินสันเข้าไปแล้วใช่ไหมแต่ซาเลียปิดข้างหน้าเราอยู่ สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือเนี่ยอยู่ตรงกำแพงตรงนี้ดีแล้ว แล้วยิงซาเลีย คือปล่อยออร่าให้เพื่อน แล้วยิงซาเลีย ค้างค้างเมื่อกี้ค้าง อ่ะเนี่ย ปล่อยออร่าผลักผลักซาเลียออกใช่ไหมเราทำอะไรต่อไม่ได้กด E วินสันโดดถอยอย่าเพิ่งเข้า รอวินสันก่อนแล้วเราค่อยเข้า ตอนนี้พอเราพอเราตัดสินใจจะเดินกดเดินเดินหน้าเราจะเริ่ม tunnel vision แล้วว่าควรไปหรือไม่ควรไป อ่ะอย่างเมื่อกี้วินสันเขาถอยแล้วเราเข้าอ่ะมันพลาดนะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยพลาด จุดประสงค์ในการเล่น คืออะไรครับ เราทำให้ศัตรูถอยหมดแล้ว เราได้ point แล้ว สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คือเก็บงานเก็บงานคืออะไรคือฆ่าศัตรูที่อยู่ในระยะที่มันสามารถฆ่าได้แล้วเราไม่ตาย ขอโทษครับตอนเล่นนะมันคิดแต่ว่าค่าคือความเร็ว เฮ้ย ไม่เป็นไรนะ ผมเข้าใจได้ Lucio ก็อย่างนี้แหละ เนี่ย อย่างเงี้ย วินสันบอก พอแล้ว ไกลไกลเกินไปแล้ว ไม่เอาแล้ว ซาเลียอยู่ข้างหลังอยู่ แต่เราคือแบบ ไอ้ ค่าคือความเร็ว อืม ค่าคือความเร็ว คือวินสันเขารู้ว่าที่ไหนอะคือควรพอ แต่เราอะไม่รู้ว่าที่ไหนอะคือควรพอ Lucio Lucio จะเล่นสนุกกว่านี้ ถ้าเรารู้ว่า จังหวะไหนคืออยู่เฉยๆ ก็ยิงได้ กับจังหวะไหนต้องไต่ไปยิง มันจะมีความ มันต้องหาความ balance ตรงนั้นให้เจอ ไม่งั้นมันจะเหมือนโยน คือตอนนี้มันอาจจะดูเล่นได้เพราะอะไร เพราะเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ศัตรูอ่ะ เขา ฆ่าเราไม่ค่อยเก่ง โดนลิงด่าอยู่ครับว่าลึกเกิน ไม่แปลกหรอก มาโดนพี่ด่ารอบสองเนี่ย <laughs> คือเราต้องเข้าใจว่าเราคือ support ถูกไหม support ก็คือ support เรามีหน้าที่ส่งเสริมเพื่อน เราไม่ได้มีหน้าที่นำเพื่อน อย่างเงี้ยโอเนี่ย อย่างเงี้ยโอเค แอบหลังเสา อย่างเงี้ยโอเค อันนี้คือลิงลิงแหลม อันนี้เราแหลม อันนี้เราแหลม อ่า เมื่อกี้ลิงแหลมลิงตายถูกไหม อันนี้เราแหลม อ่าเนี่ย ถูกไหม เราฆ่าจูโน่ได้ เรามี เรามี beat มี beat ต้องทำอะไร มี beat ต้องอยู่ในตำแหน่งที่พร้อมจะ beat แต่เราคิดว่าอะไร ฉันมีผัก ฉันจะเข้าไปผลัก ไปผลักทำไมอ่ะ ในเมื่อจุดปะทะคือใน point เราผลักไปก็เท่านั้น แล้วเราไปผลักคนที่ฆ่าเราได้ด้วย เลือดเราเหลือแค่ร้อยสิบ เห็นไหม คือในหัวตอนนี้คือจะผลักอย่างเดียวเลย ซึ่งไอ้ไอ้ผลักเนี่ย ตัวปัญหาเลยอ่ะ คือจะใช้ทุก cooldown ให้ได้เลยอ่ะ เลือดเลือดเหลือแค่เจ็ดสิบยังจะยังจะยังจะซ่า แทนที่จะกด skill E แอมฮิลเพื่อให้แอดที่อยู่ข้างๆ ตัวเราเลือดกลับมาสองร้อยเท่าเดิม รับเพื่อน โอเค รับเพื่อน อ้าว นึกว่าจะรับเพื่อนเวนไต่กำแพงเล่น รู้เลยว่าพิมพ์ด่ากันอยู่ แล้วมีแล้วแล้วแบบว่า แล้วแบบว่า ซิ่งจนแบบว่า ไม่ไม่ทำหน้าที่แล้วอะ สันติคือทางตัน <laughs> สันติคือทางตัน ศัตรูเปิดแก๊ปเมอร์ซี่โซเจนแต่เราไม่เสีย ulti เลยถือว่าดี ลึกไปผลักศัตรูเข้ามุมอ่ะดีแต่ลึกไป สันติไม่ใช่ทางออกแต่สันติคือทางตัน เลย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  จะบอกอะไรให้นะ มัน มันแย่มากตรงเนี้ย ดูนี่ดูนี่ มานี่นะมานี่นะ อยู่ไหนวะ อ่านี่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  ดูนี่นะ เราเล่น Lucio ใน comp มอยล่าไลฮาร์ดถูกไหมครับแปลว่าอะไรแปลว่ามันต้องเป็นไลฮาร์ดนำมอยล่าตามไลฮาร์ด เรา speed ช่วยไลฮาร์ดเล่นถูกไหมเราต้องปั้นไลฮาร์ดถูกไหม อ่า เราบีดเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าไลฮาร์ดจะตายถูกไหม ตอนนี้เราต้องทำอะไรส่งไลฮาร์ดเล่น ไม่เราวิ่งไปฆ่าจูโน่ แล้วปล่อยให้ไลฮาร์ดอ่ะ ไม่มี speed เพื่อโถมตัวของโซเจไอตัวของซาเลียให้ตาย ไลฮาร์ดไม่กล้าเล่น ไม่ก็เล่นได้ช้ามากคือถามว่า ระหว่าง ส่งตัวเองไปล้วงจูโน่ กับไปส่งไลฮาร์ดอ่ะส่งไลฮาร์ดอ่ะมีโอกาสชนะมากกว่ามากกว่าล้วงจูโน่นะ เออ บอกเลยว่า replay นี้ เราจะตั้งชื่อตั้งชื่อคลิป YouTube ว่าค่าคือความเร็ว ไม่บอกเลยว่าไม่ไม่มีหน้าที่ support นั้นนะ อย่าซ้ำผมเยอะจะซ้ำจนกว่าจะ จนกว่าจะเล่นถูกอ่ะ เราเล่น Lucio แบบนี้ไม่ได้เพื่อนลำบาก เออเราเราเล่นแบบนี้ไม่ได้มันเพื่อนมันลำบากจริงเราสนุกอะ เพื่อนไม่สนุกกับเรา นึกออกไหม โอเคเนี่ยอันนี้เล่นดีแล้วอันนี้เล่นเล่นดีแล้วอันนี้เล่นดีแล้ว คือมันมี มันติดมันติดเป็นนิสัยเลยว่าเราจะต้องปีนตลอดเวลา ดูอย่างนี้ก็ได้ อย่างเงี้ยไลฮัทเข้าไปข้างในใช่ไหมเราเปิดเปิดฮิวอยู่แล้วเราจะช่วยเขาโดยการปล่อยออร่าถูกไหมแล้วเราก็ยิงยิงศัตรูถูกไหมครับ แต่เราจะต้องปีนเลยเขาเสมอใช่ไหม มันบ่อยมากเลยนะคือแบบเรื่องที่แบบ เราต้องเราต้องเผลอกด spacebar รัวๆเพื่อให้ตัวเราอ่ะมันไปไปข้างหน้าด้วยกำแพงตลอด คือเราคุมตัวเองไม่อยู่อ่ะ เนี่ยดูดิ ยิงตัวไหนดี <laughs> Can't stop me now <laughs> สวัสดีหอยหลอดด้วยครับ ดูดิ ค่าคือความเร็วจริงอ่ะเอาเลย <laughs> เออจะรั่ว ไม่ไม่แท็กซี่ส่งเพื่อนด้วย ไปแล้ว รับเพื่อนก่อนรับเพื่อนก่อน เออ รับเพื่อน เล่นด้วยกันสู้ด้วยกัน ฉันแค่แกแกว่าต้องฉันฉันว่านักเรียนนักเรียนคนนี้ต้องเปลี่ยนอาชีพจาก ลุ support ไปเป็น ไปเป็น ดี พี เอส แล้วแหละ ทำดีครับมีมี beat ไม่ไม่แหลมหน้าเพื่อน แล้วก็รอกด beat save เพื่อนถูกต้องเนี่ยแหละเวลามี beat เสี่ยงตายให้น้อยที่สุดแต่ยังเล่นในจุดที่ต้องต้องทำหน้าที่ตัวเองนะเฮ้ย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  บางกล้องบางกล้องออกออกเออ เต็มจอเลยแม่ง อ่ะ ทุกคน นี่คือไฮไลท์ของ replay นี้ครับ นี่คือสถานที่ที่ กบตัวนี้จะโดนผ่าอย่างละเอียด เตรียมตัวเลยนะครับเตรียมตัวเลยครับ ดูนี่นะ ศัตรูอยู่ในพื้นที่ที่ ไม่สามารถทำอะไรได้ ออกไปพัก ปาบ ไต่กลับ อ่า ถูกไหม เพื่อนกำลังโดนล้วง ปีนออกไปผลัก ป้าบเขาให้ แล้วตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดี ทั้งๆที่จริงๆ เมื่อกี้ เราเห็น เราเห็นตรงนี้ไหม อ่าเนี่ย อันนี้ เนี่ยไต่กลับ ไม่ ไม่ได้ถูกไหม กำลังจะมี skill E เดินออกไป เลย อันนี้เลยละ จริงๆแค่เนี้ยพอ แค่เนี้ยพอ ถ้าจะผลักแค่นี้พอ แล้วกด E heal เพื่อน แล้วจะได้ ulti เยอะมาก ไม่ ผลักแล้วแหลม อ่ะ กด E ถูกไหม เพื่อนอยู่ข้างในสี่ตัว เพื่อนอยู่ข้างในสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม รวมเราด้วยสี่ มีข้างนอกอยู่คนนึง เกนจิ คำถามเราต้องออกไปช่วยเกนจิไหม ไม่ เราไม่ควรจะออกไปช่วย หน้าที่ของเราคือเล่นกับไลฮัท ตรงหน้าประตู ฉันออกไปผลัก ป้าบเขาให้ แล้วผลัก แล้วเอาตัวเองอยู่ในจุดเสี่ยง ถูกไหม อันนี้ อย่างเงี้ยไม่ดี ไลฮาร์ด แหลมอยู่คนเดียว เราอยากออกไปช่วย เราไปช่วยเขา ผลัก แต่ทำไมตัวเราไหลมาข้างนอกเงี้ย อย่างนี้ก็ตายสิ เห็นยังว่าผิดพลาดอะไร การที่เราจะผลักให้ศัตรูเข้ามาในประตูไม่ได้ เราไม่จำเป็นต้องไต่แล้วตัวเราไปอยู่ตรงนั้นครับ เรารอให้เขาเดินเข้ามาแล้วเราผลักฟรีได้ โดยที่เราไม่โดนอะไรเลย จริงๆอ่ะ น่าจะตายไปแล้วสามชีวิต พูดกันตามตรงนะ <laughs> ไอ้ที่ไต่แล้วตัวไปไปอยู่แบบเกยๆฝั่งตรงข้ามอ่ะ น่าจะตายได้ประมาณสามครั้งได้แล้ว รับรับเพื่อน รับเพื่อน รับรับเพื่อน รับเพื่อน รับรับเพื่อนอะโหลรับ รับเพื่อน เพื่อนเพิ่งเกิด บินมานี่แล้ว นักนักเรียน นักเรียนไต่ไปไหนนักเรียน นักเรียนรับเพื่อนก่อน ให้เพื่อนมาเล่น มาเล่นด้วยกันใช่ไหม เล่นด้วยกัน เรา เราจะได้เออ แอม แอม heal แอม speed ช่วยกันทำ damage ผลักลามาต้าติดมุม ช่วยทำ damage ลามาต้า fight เนี่ย จริงๆ ถ้า ถ้าเราอ่ะ รับ รับเพื่อนอ่ะ แล้วไลฮาร์ shatter เมื่อกี้ น่าจะชนะเลย เพราะว่าทุกคนจะอยู่ในตำแหน่งที่พร้อมจะทำ damage เออ ดีนะ replay นี้ไม่เปิดชื่ออ่ะไม่งั้นบอกเลยนักเรียนคนนี้โดนล่าโดนโดนล่าแม่มดแน่ <laughs> เออ แต่เป็นคนกล้าเล่นนะผมชอบผมชอบตรงที่เขากล้าเล่นกล้าทำแต่ติดอยู่อย่างนึงเล่นเยอะไปหน่อย อ่า ทีเนี้ย แก้ง่ายมาก ด้วยความที่เขาเป็นคนกล้าเล่นสิ่งที่เขาจะต้องทำก็คือเขาต้องรู้ว่าเมื่อไหร่เขาไม่ควรเล่น เพราะฉะนั้นตัดตัดอะไรออกไปบ้าง สองอย่างหลักๆที่ replay เนี่ยมีปัญหาหนึ่งคือมี ulti แล้วอยู่ในตำแหน่ง ที่ไม่ดี เสี่ยงตายเสี่ยงที่จะไม่ได้ใช้ ulti ไม่พร้อมที่จะได้ใช้ ulti เรื่องที่สอง พยายามจะใช้ผลักเยอะเกินไป ไม่ได้มีการ plan ไว้ว่า จะผลักศัตรูเพราะศัตรูสามารถเข้ามาฆ่าเพื่อนเราได้ เราต้องเป็นฝ่ายรอให้เขาเข้ามาแล้วเราก็ผลักเขาออกกับสอง เราจะผลักศัตรูให้เพื่อนเราฆ่า โดยที่เราไม่เสี่ยงตาย หรือข้อสาม เราจะผลักเพราะว่าเขาต้องการจะเดินเข้ามาในประตูแคบๆแล้วเราผลักให้เขาเดินเข้ามาไม่ได้เราก็แค่รออยู่ข้างประตูแล้วก็ผลักแล้วก็แอบแล้วก็ผลักแล้วก็แอบวนอยู่แค่นั้น นะครับ แก้ไม่ยาก จุดที่พัฒนาได้ ถ้าอยากเล่น Lucio สไตล์นี้ให้เก่งกว่าเดิม หนึ่งยิงให้แม่นขึ้นสองคือไต่ ยิงให้แม่นขึ้น ไต่ค่อนข้างคล่อง แต่เบรกไม่เป็น ลองไปฝึกไต่ถอยหลังดูนะครับ เรื่องหนึ่งที่ไม่ค่อยทำไต่ข้างหน้าเป็นอย่างเดียว ลองฝึกไต่ถอยหลังดูนะ เราจะสนุกมากขึ้น นะครับ เดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูอ่ะมา คือสิ่งที่อยากให้ทำเนี่ยมันจะมีอยู่ replay นี้จะจะค่อนข้างพิเศษนิดนึงเพราะว่าเอ่อเนื่องจากนักเรียนคนนี้เขาเล่นสนุกไปหน่อยผมก็เลยอยากจะสนุกไปกับเขาด้วยนะครับ ขอ ขอไปที่ บริเวณพื้นที่ ช่วงจุดจุดจุดพีคของเขาแล้วกัน ไม่มีเสียงเกมนะมันเปิดกัน อ่า อ่ะ ผิดฝั่ง อ่าดูนี่ คือเมื่อกี้ เขาสามารถที่จะ ไต่แบบ ไต่อย่างเงี้ย แล้วผลักเนี้ยแล้วเขาก็ไต่หลบเนี้ยได้แล้วพอเขามีเขาก็ไต่แบบ ไต่ไปผลักเนี้ยต่อ เราต้องฝึกไต่อยู่กับที่อ่ะ ที่ที่พี่จะสื่ออ่ะเราต้องฝึกไต่อยู่กับที่ อย่างสมมติทีมเราเป็นทีมที่แบบ สู้หน้าตรงถูกไหมแล้วถ้าเกิดศัตรูเข้าใกล้เกินไปอ่ะ เท่ากับเราชนะเราสามารถยืนอย่างเงี้ยแล้วรอเขาเดินเข้ามาแล้วเราก็ผลักเขาเข้าหาเพื่อนป้าบ แล้วเพื่อนเราก็ลุมฆ่าแล้วเราก็โดดข้ามมานี้แล้วก็ช่วยช่วยยิงเงี้ยสแปมเก็บ ulti สแปมเก็บ ulti สแปมเก็บ ulti ถูกไหม ทีนี้เราก็ขีดเส้นในหัวเลยว่าเอ้ยถ้าศัตรูเดินเข้าตรงเนี้ยเราจะผลักเขาออกนะเราก็แบบพอเขาเข้ามาปุ๊บผลักแอบ แล้วเราก็ไต่ออกแล้วก็ยิง หรือไม่ก็แบบเนี่ยฝึกฝึกไต่ถอยหลังเนี่ย ตัวติดกำแพงเนี่ยไต่ถอยหลังเนี่ยแล้วก็ยิงเพื่อเก็บอติ นะครับลองฝึกดูเนาะ เราไม่ค่อยไต่อยู่กับที่อ่ะเราจะเป็นพวกไต่ไต่ไปข้างหน้าเยอะไป ต้องหัดไต่อยู่กับที่เพื่อให้ตัวเองไม่เสี่ยงตาย สู้ๆ Lucio เป็นเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยมีนักเรียนส่งนะซึ่งพอมีนักเรียนส่งมาให้ให้ผมดูอ่ะผมเลยดีใจเพราะว่า มันเป็น case study ที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ ส่งมาเยอะๆอยากเห็นพัฒนาการนะครับ